สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับคลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึงวันที่ หก กรกฎาคมเข้าสู่เดือนใหม่แล้วดูซิว่าสิ้นเดือนใครจะมีโชคมีลาภเฮงปังไหมสำหรับคลิปนี้เป็นของชาววันอังคารนะตั้งจิตไว้พร้อมกัน ช่วงนี้ชาววันอังคารเหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจนะครับผมได้อะไรแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายได้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่หรือต้องมีเหตุต้องจ่ายออกนะครับผมแต่ใจยังจะหาเงินได้อยู่นะครับในสัปดาห์นี้คิดเรื่องการเงินมีผู้ชายที่วางแผนเก่งอาจจะเกี่ยวข้องและมีไพ่คำว่าต่างประเทศต่างชาติดีลงานกับชาวต่างชาติหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้หรือต้องเดินทางก็ได้คุณเป็นคนที่โดดเด่นมากนะในสัปดาห์นี้แต่รักความสันโดษโลกส่วนตัวสูงมีเรื่องให้คิดอีกเยอะด้วยเช่นกันนะครับในสัปดาห์ในสำหรับสัปดาห์นี้ครับผม